ถ้าเราไม่ใช้ใช้ไม่เป็นอีกประมาณสองปีเด็กมันจะมองหน้าเราแล้วคิดว่าเรามาจากมนุษย์ต่างดาวนะคะ เข้าใจป่ะมาไม่ได้อยู่ในโลกนี้มาจากต่างพิภพหรือไม่ก็มาจาก time machine นะคะข้ามเวลามานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราเนี่ยพยายามดูหมอพยายามเน้นหน้าที่ของหมอคือการบริหารมาตรฐานของผลิตภัณฑ์เดิมนะคะเราปรับให้มันดีขึ้นแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆใหม่ๆที่จับกลุ่มตลาดได้ทุกกลุ่มเลยท่านสังเกตไหมสินค้าวัยรุ่นก็มีสินค้าคนแก่ก็มีแล้วท่านรู้หรือยังว่าตอนนี้ประเทศไทยก้าวไปสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วค่ะ ฮัลโหลใช่ไหมคะ สังคมผู้สูงอายุไม่ได้หมายถึงคนแก่นะแต่หมายถึงคนที่อายุมากขึ้นและต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมคะและท่านว่าคนที่สนใจสุขภาพและความงามมันก็คือคนทุกกลุ่มอายุเลยใช่ปะ ท่านเชื่อไหมหมอไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเมื่อวานซืนเนี่ยมีคุณแม่ของน้องคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอายุแปดขวบ เขาโทรมาถามว่าเราจะสามารถผลิตเครื่องสำอางให้ลูกเขาไหมเพราะลูกเขาอายุแปดขวบอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทขายเครื่องสำอาง หมอเอ็นดูแกนะแต่หมอกำลังมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ท่านฟังเด็กแปดขวบยังคิดได้ขนาดนี้แล้วพวกเราเนี่ยถ้าไม่วิ่งเนี่ยนะเด็กมันวิ่งแซงเฉยเลยจริงเปล่าคะจริงหรือเปล่าเด็กแปดขวบคิดได้ขนาดนี้เขาบอกว่าเป็นความใฝ่ฝันของลูกหนูตั้งแต่อายุหกขวบ ตอนเราหกขวบเราทำอะไรอยู่ อ่ะโอเคแต่น้องคนนี้อาจจะโดดเด่นน้องคนนี้อาจจะโดดเด่นเพียงแต่หมอจะพูดให้ฟังแค่นั้นเองว่ามาวันนี้คนอายุสิบหกคนอายุสิบเจ็ดคนอายุยี่สิบถ้าท่านไม่รอที่จะคุยกับเขาให้รู้เรื่องท่านก็จะเสียเขาไปและเราก็จะกลายเป็นอะไรที่พูดกับใครไม่ได้ในประเทศไทยแต่วันนี้ในกิฟฟารีนเปิดประตูต้อนรับทั้งผู้สูงอายุทุกอายุทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นและมีสินค้าที่ตอบโจทย์ทุกอย่างใช่ไหมคะใช่ไหมท่านว่าคนใช้อายไลเนอร์ท่านว่าคนใช้ครีมกันแดด range อายุมันต่างกันมากเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะสินค้าประเภท antioxidant เด็กอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยหมอรุ่นรู้สึกแล้วล่ะลูกสาวหมอคือน้องกิฟเนี่ยแกจะไม่ค่อยสนใจอะไรเลยตอนไปอังกฤษเนี่ยนะแกจะกินแต่โคลินบีกับ แอล ซี วิตคือแกจะสนใจแต่เรื่องเรียนแต่พอมาวันนี้อายุยี่สิบห้าปึ้งปุ๊บเนี่ยโวยวายจะกินคอลลาเจนแล้วจะกินไอ้อันนี้ดีไหมแม่ตัวไหน เอาแคตตาล็อกมากางนะเกรฟซีอี หรือแอสตาคิวมาบอกกินเข้าไปแม่กินอะไรกินตามไปเลยแล้วกันหมดเรื่องไป ก็ตอนนี้นะคะเปลืองมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นหมอถึงเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องมอง น้องกิฟกินตามหมอทุกอย่าง หมอก็งงตอนแรกหมอก็เห็นเขา ตอนแรกก็เรื่องมากมากไอ้นั่นก็ไม่กินไอ้นี่ก็ไม่กินใช้แต่รีแพรี่กับกันแดดหน้าก็เลี่ยนอยู่อย่างนั้นน่ะไม่มีการแต่งหน้าทางใดนี่นินทาลูกนะคะ ทุกวันนี้ไปทำงานเป็นหมอก็ยังไม่แต่งหน้าแต่งตาอะไรเลยแต่เริ่มกลัวเหี่ยวกลัวแก่เริ่มกินเกรฟซีอีนะคะเริ่มกินแอสตาคิวเริ่มกินคอลลาเจนเริ่มกินโคลีนเริ่มกินทุกอย่างที่หมอกินแล้วหมอก็เริ่มรู้สึกเลยว่าเขาเริ่มมานั่งดูแคตตาล็อกของกิฟฟารีนดูอ่านจนเห็นว่าสะกดผิดตรงไหน แม่ตรงนี้สะกดผิดแม่ภาษาอังกฤษตรงนี้ผิดนั่งดูแล้วหมอเลยบอกโอเคงั้นช่วงนี้ดูแลเรื่องแคตตาล็อกเรื่องภาษาอังกฤษไปโอเคเขาก็ดูไปนะคะแต่ว่ามันก็เป็นการฝึกลูกแล้วเขาก็ค่อยๆรักนะคะ แล้วหมอแม่ก็ถามหมอนะน้องกิฟตอนเล็กๆเป็นคนคล้ำนะคะเหมือนเหมือนหมออ่ะหมอตอนเล็กๆหมอเป็นคนผิวคล้ำท่านเชื่อไหม หมอเป็นคนคล้ำนะคะหมอตั้มเป็นคนขาวนะคะ หมอตั้มขาวมากเลยค่ะนะคะแล้วหมอเนี่ยอยู่บ้านพักทหารอากาศอะ นึกสภาพยังไงเนาะมันคล้ายๆห้องแถวทาวน์เฮาส์อะแต่ข้างหน้ามันโล่งอะทาวน์เฮาส์มันมีช่องใครช่องมันใช่ไหมอันนี้มันเป็นห้องแถวเล็กๆสี่เมตรคูณสิบสองเมตรและข้างหน้ามันโล่งอะค่ะอยู่แถวบางซื่อค่ะตอนนี้เหมือนเขาจะเริ่มเริ่มรื้อแล้วนะคะเป็นบ้านพักทหารอากาศ เพราะฉะนั้นเด็กๆแถวนั้นก็จะวิ่งไปวิ่งมาข้างบ้านหมอเนี่ยก็จะมีคุณลุงคุณป้าท่านหนึ่งไม่มีลูกเขาจะรักหมอตั้มมากเลยนะคะเวลาหมอตั้มอึเสร็จจะไปให้เขาล้างก้นให้ หมอตั้มเขารักหมอตั้มมากเพราะเพราะคุณหมอตั้มตอนเล็กๆตัวขาวจั๊วอ้วนกลมหน้าตาน่ารักมากเลยแต่หมอต้อยของท่านเนี่ยดำ หมอคล้ำนะ แล้วแกจะชอบพูดประโยคที่หมอโมโหโมโหแกชอบพูดว่าเสียดายเนาะ น่าจะกลับกันผู้หญิงน่าจะขาวผู้ชายน่าจะดำหมอก็คิดใจว่าพูดทำไมนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแต่ว่าหมอก็เริ่มรู้สึกว่าหมอค่อยๆขาวขึ้นขาวขึ้นตอนที่หมอเป็นหมอค่ะ ส่วนน้องกิฟเนี่ย เขาคล้ำกว่าหมออีกนะตอนเล็กๆเขาจะผิวสีแทนๆนะคะผิวสีน้ำผึ้งเลย เสร็จแล้วก็เหมือนเขาจะผิวเหมือนคุณยายมนทาคุณแม่ของหมอค่ะ จนกระทั่งเขากลับจากอังกฤษเขาขาวหมอก็คิดว่าลูกเนี่ยขาวเพราะว่าลูกเนี่ยคงเป็นเพราะอยู่เมืองนอกมันคงเมฆเยอะไม่เจอแดดอยู่เมืองฝรั่งมันก็ขาวกลับมามันคงจะดำปรากฏว่ากลับมาเมืองไทยตอนเนี้ยสองปีละน้องกิฟขาวขึ้นขาวขึ้นแล้วกลายเป็นขาวกับหมอไปเลยนะคะนะคะ หมอก็เอ๊ะทำไมขาวขึ้น ปรากฏว่าแอบกินกูต้ามิ้นเนี่ยทุกวันเลยนะคะแล้วก็กินเกฟซีอีแล้วก็กินแอสตาคิวทุกวันมาปีกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเชื่อนะ หมอเลยรู้สึกว่าเออเขาเริ่มใกล้กิฟฟารีนเข้ามาแล้วเขาเริ่มเชื่อเขาเริ่มมีความรักแล้วมันก็เริ่มมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วหมอก็เลยบอกว่าน้องกิฟเป็นคนพูดเองนะว่าแม่สินค้าดีของเราเยอะมากแม่รู้ไหมว่ามูสเราเนี่ยดีมากแม่รู้ไหมว่า Deep Marine Whey ดีมาก clean food เนี่ยตอนนี้มันอยู่ในกระแสแม่ต้องบอกให้นักธุรกิจของเราเนี่ยศึกษาตรงนี้จริงๆเพราะว่าเพื่อนหนูเนี่ยสนใจทุกคนเขาพูดคำนี้เลยนะเพื่อนหนูสนใจเรื่องนี้ทุกคนเพื่อนหนูสนใจเรื่องนั้นเพื่อนหนูสนใจเรื่องนี้แปลว่าโลกนี้มันต้อนรับกิฟฟารีนตลอดเวลาถูกไหมคะอยู่ที่เราวิ่งไปหาเป้าหมายเจอหรือเปล่าเราวิ่งไปพูดกับเขาได้หรือเปล่านะคะราคาของเรายุติธรรมและคุณภาพโดดเด่นเศรษฐกิจแย่ๆแบบนี้เราตอบโจทย์ได้ ถ้าเผื่อท่านเจอคนที่บอกว่ากิฟฟารีนเคยบอกท่านว่ากิฟฟารีนราคาถูกไปท่านจะพบว่าเขาก็จะกลับมาใช้ง่ายขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็อยากที่จะลองใช้ของที่ไม่ต้องแพงเหมือนเดิมแต่ว่าดีกว่าใช่ไหมถ้าท่านเจอคนที่บอกว่ากิฟฟารีนแพงเจอไหม ก็บอกว่าถ้าเผื่อเธอเข้ามาเป็นเจ้าของกิฟฟารีน ไม่แพงเลยนะคิดให้ดีนะ ถ้าเป็น Bronze Star ลดจากลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเป็นอีกสิบใช่ไหม ถ้าเป็น Bronze Star เนี่ยแค่เป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าเมื่อเทียบกับคุณภาพเนี่ยไม่แพงและคุณภาพดีด้วยแต่ถ้าเป็น Bronze Star ได้อีกคืนอีกสิบถือว่าค่อนข้างจะถูกเลยใช่ไหมถ้าเป็น Silver ได้คืนอีกสิบห้าถือว่าถูกเลยนะถ้าเป็น Gold Star ถือว่าได้ใช้ของดีราคาถูกมากถูกป่ะคะ จริงหรือเปล่าอันนี้ให้พวกเราลองคิดดูดีๆเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นจังหวะของเราถ้าเรามองเห็นเวลานี้ท่านก็มี Silver มีบรอนซ์ที่หายไปตั้งนานมี Gold ที่หายไปตั้งนานใช่ปะ ลองลองกลับไปคุยกับเขาดูนะคะท่านต้องศึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งเก่าและใหม่ให้มากที่สุดนะคะศึกษาสื่อที่จะเป็นตัวช่วยหมอเสียดายที่ปีนี้เราไม่ได้สอบ sales contest แต่หมอคิดว่าเดี๋ยวหมอจะสร้างความพร้อมใหม่แล้วปีหน้าเราสตาร์ทกันใหม่นะคะหมออยากให้พวกเราศึกษาสื่อทุกๆสื่อเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายการตลาดเนี่ยทำสื่อให้ท่านมหาศาลทั้งสื่อออนไลน์ทั้งสื่อที่เป็นเอกสารใช่ไหมคะนะคะและซีดีธุรกิจเครือข่ายที่หมอแจกๆไปทุกอาทิตย์เนี่ยมันยังอยู่ไหมคะ ตอนนี้มันสร้างบ้านได้แล้วใช่ไหม ใช่ไหมท่านได้ใช้ประโยชน์กับมันหรือเปล่าหมอควรจะแจกต่อไปไหม ได้ใช้จริงหรือเปล่าคะ ไม่ใช่เอาไปไว้ในบ้านให้ปลวกกินนะใช่ปะคะเอาปลวกกินไม่ได้กินได้แต่กระดาษใช่ไหมนะคะท่านเห็นไหมว่าหมอไม่หยุดผลิตสื่อเลยนะทั้งสื่อออนไลน์สื่อออนไลน์เขาก็ส่งไปให้ท่านตึ้งตึ้งตึ้ง Facebook ไลน์ตลอดเวลาให้ท่านเอาไปใช้ประโยชน์ได้ท่านได้เอาไปใช้หรือเปล่าคะ ไม่มีบริษัทไหนมีสื่อให้ท่านเยอะขนาดนี้ เส้นขอบฟ้า Gift for Life มหาศาลนะคะนี่คือสิ่งที่ไม่มีใครให้และตอนนี้มีผลิตพีระมิดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่นะคะที่คุณหมอตั้มเป็นผู้ดูแลให้ก็รวมทั้งผลิตภัณฑ์คุณหมอมั่นและก็ Happy Gift ไปด้วยมีหมดปัญจปัญจภูตามีอะไรมีหมดทุกอย่างเลยนะคะคุณหมอตั้มทำให้ใหม่หมดแล้วนะคะถ้าลองไปศึกษาดูนะคะแล้วก็มีแคตตาล็อกที่เราจะทำทุกภาษาในอาเซียนให้ด้วยรวมทั้งแคตตาล็อกภาษาอังกฤษ ให้ใช้สื่อให้ดีที่สุดตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเราได้มากนะคะ สื่อออนไลน์ตอนนี้ทางคุณทีมคุณเอกมลเนี่ยดูแลอยู่นะคะ YouTube ตอนนี้เราจะไม่มีกิฟฟารีน Channel ที่เป็นช่องละ เพราะหมอดูแล้วเนี่ยช่องมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนพวกเราตามไม่ไหว หมอเลยใช้วิธีผลิตเหมือนเดิม แต่เราไปไว้ที่ YouTube และให้ท่านตามดูเอง เราบอกวิธีดูให้ท่านแล้วใช่ไหมคะ เพราะท่านสามารถช้อปปิ้ง ซี อี โอ Talk ช้อปปิ้งรู้แล้วรวยอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ดังนั้นหมอจึงบอกว่าท่านต้องใช้สมาร์ทโฟนให้เป็นละ และใช้สื่อพวกนี้ให้เป็นเพื่อก้าวตามโลกให้ทัน และท่านรู้ไหมว่าวันนี้คนอายุ ห้าสิบหกสิบ เนี่ยหลายคนเก่งมากนะคะ ใช่ปะคะ อายุไม่สำคัญแล้ว มันสำคัญที่หัวใจที่จะเรียนรู้มากกว่านะคะ รู้จักสินค้ามากก็เป็นต่อมาก เรามีโปรโมชั่นกระตุ้นเมื่อกี้ที่จับไปเนี่ย เนี่ยเป็นการกระตุ้นผู้บริโภคใช่ไหมนะคะ ส่วนรถยนต์ของเราเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน พี วี กระตุ้นผู้นำใช่ไหมคะ หมอบอกแล้วว่าหมอตุ้นบนกระตุ้นล่างกระตุ้นข้าง อยู่ที่ท่านจะวิ่งหรือจะไม่วิ่ง ฮัลโหลวิ่งไหมคะ วิ่งนะวิ่งวิ่ง วันเดือนนี้ใครจะได้คูปอง สี่หมื่นห้าพัน พี วี บ้าง ปิดยอดรอบสอง อ่า ปรบมือให้ตัวเองดังๆ คนที่ไม่ได้เป็นเพราะอะไรคะ ฮะ ไม่มีโชค ได้คูปองไปยังไงมันก็ได้พันห้าสิบใช่ไหม ได้โกลอยคนหนึ่งใช่ไหมคะ ได้อะไรที่ตำแหน่งของเราจะขึ้น มีทุกอย่างในคอมมันก็มากขึ้นด้วยนะคะ ไปฝรั่งเศสด้วยกันนะ ไหนใครจะไปฝรั่งเศสกับหมอบ้าง ยกไปก่อน ยกไปก่อนนะคะ ต่อจากฝรั่งเศสอยากไปไหน ใครอยากไปออสเตรเลีย ไม่ยกแฮะ มีน้อย แล้วอยากไปไหนคะ คนที่ไม่ยก อยากอยู่บ้าน อยากไปไหนคะ ฮะ นิวซีแลนด์ เกาหลี คะ ดิสนีย์แลนด์ เฮ้ย สวิตเซอร์แลนด์ โห ยุโรปอีกแล้วเหรอ หมอน่ะชอบนะ แต่กลัวท่านจะเบื่อ โหวตไหม โหวตไหม คุณสุเมธอยากไปไหนคะ สวิส อ้าวโหวต ใครอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ เหมือนเหมือนเดิมมาแหละ ใครอยากไปสเปน ใครอยากไป ออสเตรเลีย ใครอยากไปนิวซีแลนด์ ใครอยากไปเกาหลี ใครอยากไป Japan Alps ไปดู ไปดูแอลป์ที่ญี่ปุ่นอีกรอบนึง ไม่เอาแล้ว ที่มายกนี่ไปไหนอะ อยู่บ้าน ไปไหนไม่ได้ หมออยากรู้อะค่ะ หมอไม่อยากคิดเองแล้ว อยากรู้ว่าท่านอยากไปไหน ไปทุกที่แต่ก็มันก็ต้องเลือกที่ไง ช่วยคิดหน่อย ตุรกีไปไม่ได้แล้ว เพราะว่ายังไม่เซฟเขาบอก